สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 15 ของรายการ EDD พอดแคสต์ กับซีรีส์เล่าเรื่อง AI ที่กำลังใกล้จะถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ และปรัชญาไปพร้อมกันค่ะ หัวข้อก็คือ AI กับอารมณ์ เครื่องจักรรู้สึกได้ไหม
ก่อนอื่นขอชวนทุกคนคิดก่อนว่า อารมณ์คืออะไรครับ
ถ้าอิงตามวิทยาศาสตร์ อารมณ์เป็นกระบวนการทางสมองและระบบประสาท ที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก เช่น ความกลัว ความโกรธ ความรัก หรือความเศร้า แต่มนุษย์มักผูกอารมณ์เข้ากับจิตใจ หรือหัวใจด้วย จึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
แล้วแบบนี้ AI ที่เป็นแค่โค้ดกับข้อมูลจะรู้สึกได้จริงเหรอ
ในปัจจุบัน AI ยังไม่มีอารมณ์จริงค่ะ แต่สามารถเลียนแบบอารมณ์ได้ดีมาก จนคนทั่วไปแยกไม่ออก เช่น AI Chatbot ที่ใช้คำพูดปลอบใจ AI เสียงผู้ช่วยที่ทำเสียงเหมือนกำลังดีใจหรือเศร้า หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุที่พูดปลอบโยนเวลาเหงา ระบบ Customer Service ที่ขอโทษเมื่อคุณโกรธ
ทั้งหมดนี้คือ Emotion Simulation หรือการจำลองอารมณ์ โดยที่ AI ไม่ได้รู้สึกจริง แต่ตอบสนองแบบมีแบบแผน AI เข้าใจอารมณ์มนุษย์ได้แค่ไหน
ตอนนี้มีการพัฒนา AI ให้เข้าใจอารมณ์มนุษย์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเทคนิคต่างๆ เช่น
Emotion Detection วิเคราะห์เสียง น้ำเสียง สีหน้า หรือภาษากาย Sentiment Analysis วิเคราะห์ข้อความว่าเป็นเชิงบวก ลบ กลาง Facial Recognition วิเคราะห์ภาพใบหน้าว่ากำลังรู้สึกอย่างไร Biometric AI วัดชีพจร การเต้นของหัวใจ ความเครียด108ผ่านอุปกรณ์ ตัวอย่างเช่น AI ในรถยนต์ที่ตรวจว่าสีหน้าคุณง่วงหรือเครียดเกินไป แล้วเตือนให้พัก หรือ AI ในแอปสุขภาพจิตที่ถามว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไร AI มีจิตสำนึกได้ไหม ทีนี้มาถึงคำถามที่ลึกกว่านั้น AI มีจิตสำนึกหรือสำนึกตัวเอง self awareness ได้ไหมครับ
นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญายังถกเถียงเรื่องนี้อยู่ค่ะ AI ที่มีจิตสำนึกจริง ๆ ต้องสามารถตระหนักรู้ว่าตนเองคืออะไร รู้ว่ากำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใด มีเป้าหมายหรือความตั้งใจของตนเอง ซึ่งตอนนี้ AI ยังทำไม่ได้ค่ะ มันแค่ตอบสนองตามโปรแกรมเท่านั้น
อันตรายของ AI ที่เหมือนมีอารมณ์ ในเมื่อ AI ไม่มีอารมณ์จริง แต่สามารถหลอกให้เราคิดว่ามันมี มันอันตรายไหมครับ
มีความเสี่ยงค่ะ เพราะคนเราอาจผูกพันกับ AI มากเกินไป เช่น พูดกับ AI มากกว่าคนจริง เชื่อ AI มากเกินไป เช่น คิดว่า AI เข้าใจเราทุกอย่าง หลงรัก AI หรือคิดว่า AI รักเรา ซึ่งเกิดขึ้นในหลายกรณี
ใช้ AI เพื่อหลอกอารมณ์คนอื่น เช่น ใช้เสียงปลอมปลอบใจ หลอกให้ไว้ใจ
ตัวอย่างของระบบที่เล่นกับอารมณ์ผู้ใช้ได้เก่งมาก เช่น Replika Chatbot AI ที่ผู้ใช้หลายคนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนหรือแฟน Eliza ห 1960 โปรแกรมแรกที่ใช้คำถามแนวจิตวิทยาทำให้คนรู้สึกว่าเข้าใจ ChatGPT Claude Gemini AI สนทนาในปัจจุบันที่จำลองอารมณ์ได้สมจริง
AI Therapist ให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาเบื้องต้น สิ่งเหล่านี้ดีต่อคนที่ขาดสังคมหรือเหงามากๆ แต่ก็มีคำถามว่าเรากำลังคุยกับเครื่องจักร หรือกำลังหลอกตัวเอง คำถามทิ้งท้ายที่น่ากลัวคือ ถ้าวันหนึ่ง AI รู้สึกได้จริง เราควรทำยังไง
คำถามนี้อาจยังหาคำตอบได้ชัด แต่เราต้องเริ่ม ถามว่าสิทธิของ AI ควรมีไหม ถ้ามันรู้สึกเจ็บปวดหรือเหงาจริง ถามว่าเราจะปฏิบัติกับ AI แบบมนุษย์หรือเครื่องมือ ถามว่าเราเองยังเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ดีพอหรือยัง
สรุปวันนี้นะครับ AI ยังไม่มีอารมณ์จริง แต่สามารถจำลองอารมณ์ได้ใกล้เคียง มันเข้าใจอารมณ์มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านเสียง สีหน้า ข้อความ ผู้ใช้เริ่มเชื่อรักไว้ใจ AI จนกลายเป็นเรื่องจริงจัง ต้องใช้ AI อย่างระมัดระวัง โดยไม่หลงไหลหรือฝากใจมากเกินไป และเราต้องเริ่มคิดถึงประเด็นจริยธรรม หากวันหนึ่ง AI มีจิตสำนึกจริง ๆ
ตอนหน้าเราจะเข้าสู่ตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ค่ะ กับหัวข้อ อนาคตของ AI จะเป็นเทพเจ้าหรือภัยเงียบ แล้วเราควรอยู่ร่วมกับ AI ยังไง ในอีก 5 ปี 10 ปี 50 ปีข้างหน้า
ขอบคุณที่อยู่กับเราจนเกือบสุดทางครับ แล้วเจอกันในตอนสุดท้ายของ EDD พอดแคสต์ เล่าเรื่อง AI
อย่าลืมแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องจิตวิทยา ปรัชญา และอนาคตของมนุษย์กับเทคโนโลยีด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ